สวัสดีค่ะ
ค่ะ กลับมาอีกแล้วกับ พี ทู จี พี ทู จี พีทูจีพี
เออพอพอเลยค่ะพอเลยค่ะ
ทู อ๋อพอแล้วเหรอคะโอเคมันอินมันอินไม่ได้มานานมันอิน
พอแล้วค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะขออนุญาตนะคะแนะนำตัวแอดมินใหม่ของเพจแล้วค่ะ
หยกค่ะจะเป็นแอดมินใหม่ของเพจ พี ทู จี พี ทู จี เออพอเลยค่ะ
อ๋อโอเค ฮาเลยค่ะ อ่ะวันนี้นะคะเราก็แนะนำแอดมินไปแล้วนะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปพบกับไม้ชนิดหนึ่งนะคะซึ่งตอนนี้เป็นไม้ที่กระแสที่กำลังมาแรงมาก เขาได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งไม้ใบเลยนั่นก็คือ
อะไรอะไร
บอนสีนั่นเอ
โอ้ยแค่ฟังก็ตื่นเต้นแล้วว่าบอนสีคืออะไรอะพี่
ง ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็อยากรู้ว่าบอนสีคืออะไร
อ่ะโอเค บอนสีเนี่ยจริงๆแล้วนะคะก็จะเป็นไม้เนี่ยที่อยู่คู่กับประเทศไทยเรามานานแล้ว
อืม
มีชื่อเป็นเขตต่างๆของประเทศไทยด้วยเป็นไม้ที่อ่ะค่อนข้างมานานแต่เนื่องจากตอนนี้นะคะคือสถานการณ์โควิดมันค่อนข้างรุนแรงทุกคนก็จะอยู่บ้านกันก็จะหันมาสนใจต้นไม้มากขึ้นและบอนสีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในต้นไม้ที่เป็นกระแสในขณะนี้
โอ้ อืม
ซึ่งลวดลายของเขาเนี่ยจะค่อนข้างสวยงามเลยนะคะแบบมีลวดลายต่างๆแตกต่างกันถึงขนาดที่ว่าสามารถผสมข้ามสายพันธุ์กันเกิดเป็นพันธุ์ใหม่ขึ้นมาและสามารถจดเป็นชื่อของเราได้อีกด้วย
อุ้ยถ้างั้นก็หมายความว่า
ถ้าเราเป็นคนคิดค้นนะ
ก็หมายความว่าถ้าสมมติว่าหยกอยากผสมข้ามสายพันธุ์เนี้ยหยกก็สามารถทำได้เราก็ไปจดเป็นชื่อหยกกับพี่สายอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ บอนสีหยกสามหาสนุ
อุ้ย โอ้ยแค่ฟังก็ตื่นเต้นแล้ว
ก เดี๋ยวไว้ถ้าหยกอยากรู้เพิ่มเติมเดี๋ยวคราวหน้านะคะจะพาไปสวนลับบอนสีแห่งหนึ่ง้
โอ
ที่มีคู่รักสองคนนี้เขาได้คิดค้น
ย
สายพันธุ์ใหม่หน้าตาใหม่ของบอนสีขึ้นมาแล้วก็จดเป็นชื่อคู่
เออถ้างั้นเราไปกันเลยได้ไหม
ฮะเอาอันนี้ก่อน
เราอ๋อโอเคโอเค
เอาที่สั่งมาก่อนนะคะวันนี้นะคะเราก็เลยสั่งกล่องสุ่มบอนสีมา
โอ้ยตื่นเต้นแล้วอ่ะ
คือแบบมันจะมีหลากหลายมากนะคะว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่พี่สายรู้ได้ยินเสียงกดออดอ่ะใช่ไหม
เออใช่เลยแสดงว่าต้องมาแล้วแน่เลย
โอ้ยเราไปเอากันค่ะ
เราไปเอาโอเคค่ะทุกคนบอนสีที่เราสั่งก็มาแล้วอลังการมากนะ จะมีบอนสีที่สุ่มมาเราจะไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ
กล่องสุ่มบอนสีมาแล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ต้นแรกกันดีกว่านะว่าในกล่องนี้จะมีอะไร อ่ามาที่ต้นแรกกันเลย น้องสวยมาก นี่นะคะ อันนี้ก็คือ Strawberrystar นั่นเองนะคะอันนี้น้องเขาจะมีลักษณะเป็นพื้นขาวแล้วก็มีจุดชมพู
อ
ค่อนืข้างน่ารักกรุบกริบ
ม สวยมาก
คือผู้หญิงส่วนใหญ่จะชอบตัวนี้
ใช่เพราะมันดูแบบเล็กๆมินิ
มันดูแบบมันสีมันแบบน่ารักอย่างนี้นะคะอ่ะไปที่ต้นต่อไปกันเลยไปเร็วๆนะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก อ่ะ
อ่าต้นนี้ค่ะ
ต้นนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะสีแดง ตัวนี้จะเป็นอ่าบอนนำเข้านะคะ เขาจะเรียกว่าน้อง bubble นั่นเองนะคะ อันนี้ชอบสีแดงสดสวย
อื มสวยจริงค่ะ
ดูมีสกุลชนชาติ เหมาะกับคนที่มีสัดส่วนแบบเรานะคะ
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลย อ่ะไปที่ต้นต่อไปกันเลยนะคะ อ่าก็จะเป็นตัวนี้น้องเขาจะมีพื้นเขียวแล้วก็จุดขาวซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นชื่ออะไรนะคะเราไม่แน่ใจ
อื ม อืม
ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่รู้นะคะว่าอ่ะน้องชื่ออะไรสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะคะว่า
บอกพวกเราหน่อย
ใช่ว่าน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เออ อ่ะไปที่ต้นต่อไปกันเลยดีกว่า
ตัวหนึ่งนะคะ โอ้ยอื
อันนี้ก็เป็น bubble เหมือนเดิมเลยนะคะ bubble สวยงามนะคะสีแดง
ม ต้นนี้อะค่ะต้นนี้อะค่ะ
ต้นนี้นี่เลยน้องจะเป็นพื้นเขียวนะคะ แล้วก็มีจุดขาว แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรแกนกระดูกตรงกลางสีชมพู
อ
สวยืมาก
ม
อันนี้เราก็จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้มาร่วม ตอบไปกับเราว่าน้องชื่ออะไรนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> ก็มันเป็นกล่องสุ่มถูกไหม
ขอถูกถูก
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ไปหาข้อมูลมาก่อนว่าน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
ต่อไปไหมคะ
แล้วต่อไป อ่ะต้นนี้นะคะ อันนี้เนี่ย เป็นบอนที่อยู่ในประเทศเราเยอะมากนะคะ แล้วก็สวยมากด้วย
อืม
น้องจะเป็นพื้นสีขาวอ่าลายเส้นเขียวแบบนี้นะคะ จะเรียกว่าอิเหนานั่นเอง
อืม
ตัวนี้เนี่ยคือถ้าใบน้องใหญ่ปุ๊บจะสวยงามมาก
ลายเส้นเขาเหมือนแบบเป็นแบบแตกแขนงเลยเนาะ
นะคะ ใช่เนี่ยจะเห็นชัดแบบนี้เลยสวยมาก
อืม
สำหรับคนที่ชอบเขียวขาว
สวยจริงสวยจริงอืม
ก็จะอิเหนาได้
ได้จัดไปค่ะ
นะคะอ่า โอเคเอาต่อไปกันเลย
โอ้ยมันเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ ถั่วต้มนะคะ
อันนี้
อันนี้ก็จะคล้ายๆกับเมื่อกี้นี้
อันนี้คือเหมือนกัน
อ่าใช่
ซึ่งเราไม่รู้ว่าต้นอะไร
ถูกต้อง อันนี้ก็คือเมื่อกี้นี้ที่เราผ่านไปแล้วนะคะอ่ะไปที่ต้นต่อไปกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ
อันนี้ดีกว่า เดี๋ยวช่วยช่วยแอดมินใหม่ของเราหยิบนิดนึง
อืม
อ่า แบบหยิบขึ้นหยิบลงน่าสงสารนะกระดูกกระเดี่ยวก็จะดี อ่ะ อันนี้นะคะ สวยน่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ยนี้สวย
เป็นสีชมพูขาวแบบนี้นะคะ
โอ้
อันนี้น้องชื่อดวงเศรษฐี
อื
ใช่ อันนี้เป็นไม้ที่เราสามารถนำไปไว้ที่บ้านได้
ม
เราก็จะ
ไม้มงคลด้วยป่ะคะ
เราจะมีดวงเป็นเศรษฐีทันที ตามชื่อของน้องเลย
ถ้างั้นต้องมีไว้ทุกบ้าน
ถูกต้องตั้งปุ๊บ
มงคลทันที
เศรษฐีทันที ไปค่ะ โอเคอ่ะอันต่อไป
อุ้ยต้นสุดท้ายยังเนี่ยยังยังอีกเยอะเลยอ่ะ
ยัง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 มีอีกนี่
ต้นอะไรต้นอะไร
น้องเนี่ยคะเป็นพื้นเขียวจุดขาวกระดูกแดง
อ
สวยงามมาก
ืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละว่า ว่าน้องชื่ออะไร เดี๋ยวเอาเอาสีชมพูมาเทียบแป๊บนึงเหมือนจะคล้ายๆกันปะ
สีชมพูเหรอคะเมื่อกี้เหรอ
อ่ะเอาเมื่อกี้มาเทียบนิดนึง
อันนี้เหรออันนี้เหรอ
อ่ะใช่ใช่เนี่ยเหมือนจะคล้ายๆกันไหม
อ่าไม่แน่ใจเนาะ
อันนี้ชมพูอันนี้แดง
ไม่รู้ว่ามันคือต้นเดียวกันหรือเปล่านะคะใครรู้ก็บอกพวกเราได้นะคะ
ใช่ถูกต้องสามารถ
เพราะเพราะพวกเราไม่รู้
คอมเมนต์มาได้ เขาดูเราโง่ไงก็ไม่รู้
Oh, come on.
ดูเราเออเอะอะซื้อมาสุ่มแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะอ่ะต่อไปก็คืออันนี้นั่นเอง
อืม
อันนี้ก็ก็ไม่รู้อีกนั่นแหละ เฮ้ยเราว่าเราต้องเอาเขามาเติมแล้วแหละไม่เกี่ยวคือจะบอกว่าทุกคนค่ะมันบอนเนี่ยมันมีหลายตระกูลหลายพันธุ์หลายสีหลายลายมากมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะรู้ทุกอย่างรู้ทุกพันธุ์
อืม
นะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ความผิดเรานะคะมันไม่ใช่ความผิด
เป็นความผิดบอลค่ะเพราะบอลมันมีเยอะเกินไป
เป็นถูกต้อง ถูกต้องนะคะ อ่ะเรา อ่ะนี่นะคะนี่ก็คือเหมือนเดิมเหมือนเดิมใช่ไหมอ่ะเหมือนเดิมก็คือซ้ำกับเมื่อกี้นี้คือพื้นเขียวจุดขาวกระดูกแดง
ต้นเมื่อกี้ ใช่ค่ะใช่
เนี่ยเขาสวยมากทุกต้นเลยเนาะ
อืมสวยจริงสวยจริง
ใช่นะคะอ่ะ ต่อไปนี่ก็คือซ้ำไหม
ซ้ำนะเหมือนซ้ำใช่
ถูกไหม นี่นะคะดูใกล้ๆดูใกล้ๆ
แต่มันสวยคนละแบบเนาะต่อให้มันเป็นพันธุ์เดียวกันนะแต่มันก็ดูแบบมันดูคนละแบบอะ
ใช่ถูกมันคือ
อืม
แต่ละต้นมีเอกลักษณ์ของตัวเอง
อืม
ดีกว่าก็เหมือนจะ
เหมือนเป็นลายเซ็นเลยเนาะ
เหมือนเราเนี่ยเราก็มีเอกลักษณ์ของตัวเอง
Oh no!
เราก็มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครอยากเหมือนอ่ะอันนี้นะคะก็ต้นนี้ก็คือไม่รู้อีกแล้วว่าชื่ออะไร เรา
คอมเมนต์กันมาได้นะคะ
ใช่ค่ะขอความเมตตากรุณา ช่วยให้ความรู้กับพวกเราด้วย
ให้เราสองคนด้วย ต้นนี้เราก็ไม่รู้ว่าอะไรอ๋อรู้
bubble bubble อันนี้ bubble นะคะคืออะไรที่เขานิยมกันเราก็พอจะรู้บ้างอ่า
อ่าสตรอเบอรี่
Strawberrystar อ่านป่านวิชานะคะ Strawberrystar อ่ะแล้วนี่มาถึงต้นสุดท้ายแล้วก็คือดวงเศรษฐีนั่นเอง
อืม
เดี๋ยวเราจะออกประเด็นดีกว่าว่าเราได้อะไรมาบ้าง
ดีค่ะ
แล้วก็ได้มาทั้งหมดกี่ต้นนะคะโอเค
Yo, what's up? Yeah, we're out inside, free.
โอเคค่ะนี่ก็คือต้นบอนสีทั้งหมดที่อยู่ในกล่องสุ่มนะคะ ก็จะเป็นต้นนี้เลยที่สาชอบมากที่สุดนะคะก็คือน้อง bubble นั่นเองสวยงามมากเลย
สีสวยมากอ่ะ
ใช่มันเป็นสีไฮโซเหมาะกับเราซึ่งมีชาติตระกูลนะคะชาติสถุน มีตระกูลมีสถุนรุ่นชาตินะคะก็คือเหมาะกับเราอ๋อโอเค
สกุลลุนชาติ
อ่ะแล้วของหยกอ่ะหยกชอบตัวไหนมากที่สุด
นี่เลยค่ะแค่เห็นมาก็สะดุดตาแล้วว่าน้องสตอ
พูดให้เต็มเต็ม
ชื่ออะไรนะคะ
Strawberry Star
อ๋อ Strawberrystar เหมาะคนสตอสตออย่างเราค่ะ
โอเคนะคะวันนี้นะคะเราก็ทั้งหมดเลยก็คือบอนสีที่อยู่ในกล่องสุ่มวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
ของกดกระดิ่งเลยค่ะ
ไม่ใช่
อ๋อโอเคโอเคค่ะครั้งต่อไปนะคะเราจะมีอะไรเนี่ยก็ให้ติดตามชมพวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย พี ทู จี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 